ลืม ก่อนนอนนึกขึ้นได้ว่าจะต้องออกมาดูต้นไม้อีกรอบหนึ่ง ปรากฏว่า พอเรามาดูต้นไม้ของเรา ก็เจอตัวแมลง กินต้นไม้เราอีก <laughs> ผมรู้แล้วว่าทำไมถึง ต้นกระท่อมของผมเนี่ยมันไม่โต ต้นกระท่อมเนี่ยที่มันไม่โตเนี่ย เพราะว่ามันไม่มีใบปรุงอาหาร แล้วก็รู้แล้วว่าเพราะอะไร มันถึงไม่มีใบปรุงอาหาร ก็มันจะมีได้ยังไง ตัวแมลงมากินมันหมดเลย <laughs> โอ้อันนี้ก็ไม่รู้ว่ายาอะไรนะ ก็รู้แต่ว่ามันฆ่าไอ้พวกแมลง เรียกอะไร ป้องกันแมลงเรียกว่ายาป้องกันแมลงได้อะไรได้ หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ผมฉีดแล้วมันก็ตุย โอ้ยเหนื่อยมากกับปลูกต้นไม้นี่ ต้องบอกว่า <laughs> เหนื่อยจริงๆ ไปเดี๋ยวจะพาไปดูนะ ต้องบอกว่า เยอะมากๆ อุปสรรคกับการที่เราปลูกต้นไม้ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ไอ้ ต้นกระท่อมก่อน ต้นกระท่อมเนี่ยจริงๆปลูก 3 ปี มันน่าจะโตกว่านี้ แต่ทีนี้มันมีอยู่ ช่วงที่มัน โดนกินใบเนี่ย พอเวลาเราปลูกแล้วเนี่ย ต้นมันจะเป็นอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นต้นที่แบบว่าเขาเรียกดูกิ่งเลยนะครับ ใบนี่หายหมดเลย จริงๆมันงามนะ ฮะ เพราะว่าน้ำมันก็ชุ่มชื้นอยู่ มันก็งามมันก็โอเคอยู่หรอก ปุ๋ยเปื่อยอะไรก็ใส่ดีหมดทุกอย่างเลย แล้วแต่ผมแปลกใจว่ามันเป็นโรคอะไรของมัน ที่มันเป็นแบบเนี้ย ใบขาดขาดใบ หายหายเนี่ย ปรากฏว่านี่เรามาเจอไอ้พวกนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ อาจจะมองไม่เห็นนะ เดี๋ยว ผมเอาไฟออกนิดนึงนะ นี่แบบนี้ ไหนมันกล้องมันไม่โฟกัสเนี่ย นี่ ตัวมันอยู่นี่ เห็นไหมฮะ มันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเยอะมากสำหรับไอ้ตัว เหมือนตัวถั่ว <laughs> ถั่วแดงๆ ผมก็รู้แล้วแหละว่าทำไมถึง ต้นไม้ผมมันไม่โตเนี่ยเห็นไหมฮะ มันเกาะอยู่เนี่ย เป็นตัวแดงๆ เม็ดแดงๆ เนี่ยให้ดู เนี่ย เกาะอยู่เนี่ย กินใบหมดเลย มีเท่าไหร่ก็กินหมดนะครับ ทำไมมันต้องมากินต้นไม้แล้วด้วย <laughs> จริงๆไอ้ ก่อนหน้านี้มันไม่มีนะไอ้ตัวแมลงแบบเนี้ย ใบนี่มันเยอะมากเลย สุดท้ายผมก็เอ๊ะใบมันหายไปไหนหมดมันเป็นโรคอะไรนะฮะ ดูไปดูมาอ้าว มันมีตัวนี่มันมากิน ผมไม่รู้มันเป็นแมลงอะไรนะ ถ้ามีเพื่อนๆคนไหนที่รู้ว่าใช้ยาอะไรป้องกันมันได้นะบอกหน่อยนะ แต่ตอนนี้ผมก็เอายาพวกนี้แหละฉีดไปนะครับก็คือมันก็เหมือนเป็นยาฆ่าแมลงด้วยอะไรด้วยแหละ <laughs> ไม่รู้มันมาจากไหน งงกับมันเหมือนกันนะครับก็ฉีดกันมันไว้นะก็ถามว่าช่วยได้ไหมมันก็ช่วยได้นะช่วยได้ในระดับหนึ่งของมันแหละ คือพูดง่ายๆว่า ฉีดไปมันก็เวลามันโดนไปมันก็ตุยอยู่เหมือนกัน ฉีดใบมันก็ช่วยได้นิดนึง <laughs> หมดเลยอ่ะไม่เหลือยอดอ่ะไอ้ที่ยอดไม่เหลือเนี่ยผมมองแล้วว่ามันไม่ใช่เพราะสาเหตุที่มันเป็นโรคหรือเป็นอะไรเพิ่งมารู้นะเพิ่งมารู้ว่าโอ้มันไม่ได้เป็นโรค ที่มันไม่มีใบแล้วมันไม่โต เพราะว่าตัวพวกนี้มันมากินหมดเลยไง กินจนหมดนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้ อันนี้เอาพ่นน้ำน้อยๆหน่อย โอเค มาดูตรงนี้อันนี้ยิ่งหนักเลย ต้นมะม่วงเนี่ยต้นนี้จริงๆอ่ะเขาก็มีลูกอ่อนๆก็มีนะ มีช่อมีลูกอ่อนๆแบบนี้เลยเนี่ยช่อเขาเป็นแบบนี้เลย เขาก็มีเยอะนะแต่ทีเนี้ยพอแตกใบใหม่มา มันจะเป็นอย่างนี้หมดเลยนี่ตัวมากินเห็นไหม มันมากินกันหมดเลย แล้วจะเอาที่ไหนมาเหลือล่ะทีเนี้ย เห็นไหมฮะเต็มไปหมดเลย เมื่อก่อนนั้นเยอะกว่านี้อีกนะนี่ให้ดู <coughs> นี่เยอะเยอะมากเห็นไหมฮะ มันมาเยอะมากเลยเต็มไปหมดเนี่ยกินกันเยอะไปหมดเลยกินกันสนุกเลย เยอะมาก กินกันแบบโอ้โห มันอร่อยขนาดนั้นเลยอ่ะด้วยมันเล่นในสบายเราเกลี้ยงเลยอ่ะแล้วมันจะโตได้ยังไงอ่ะโตไม่ทันนะครับ เหมือนมันกินใบกินยอดหมดแล้วมันจะโตทันได้ไง นี่เมื่อตอนเย็นเนี่ยผมพ่นไปรอบนึงแล้วนะเอายาพ่นไปรอบนึงแล้ว ก็ยังไม่รอดดูดิ <laughs> เห็นไหมฮะ กินกันเพียบเลย ผมถึงรู้เลยว่าโอ้ไอ้ต้นไม้ที่เราเลี้ยงแล้วมันไม่โตนี่มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เนี่ยเพิ่งเจอเหมือนกัน <laughs> ก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนแล้วก็จะใช้ยาอะไรป้องกันมันดีนะฮะถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้นี่ก็ช่วยแนะนำหน่อยนะ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง ไอ้ต้นเนี้ย ไอ้นี่ก็เปรี้ยวต้นเขาก็ฝาดฝาดเปรี้ยวๆนะมันไม่ได้อร่อยอะไรเลยนะเนี่ยก็มาเกาะกินกันสนุกสนานเลย ผมก็ยังงงว่า ไอ้ต้นใหญ่ๆอ่ะมันก็ไม่ไปกินต้นไม้ใหญ่ๆมันมากินไอ้ต้นใบอ่อนๆอย่างนี้แหละมันชอบนะครับมันก็มาอยู่กันเต็มหมดเลยเนี่ยอยู่ในเนี้ยเต็มไปหมด นี่ตอนเย็นเนี่ยผมพ่นไปแล้วรอบนึงนะฮะ พ่นไปแล้วรอบ ก็ต้องมานั่งพ่นกันอีกรอบนึงอีก เขาถึงบอกก่อนนะว่า ปลูกต้นไม้อะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่มียาช่วยนี่ไม่น่าจะรอดนะครับ ไม่น่าจะได้กิน <laughs> จริงอย่างที่เขาว่ากันแหละ ปลูกไปแล้วไม่ได้พ่นยานี่ยากมากที่จะได้กินนะผมว่า หมุนนี้นิดนึงให้น้ำมันกระจายหน่อย เหนื่อยใจกับมันผมก็ยังว่าอยู่ว่าทำไมต้นไม้ของผมมันไม่โต ปลูกยังไงก็ไม่อยากจะโต จะไปโตได้ยังไงอ่ะ พวกนี้มากันเต็มไปหมด ต้นไม้เรามันโดนกินหมด มันก็คงจะอร่อยมันแหละนะ ถามว่าอร่อยไหมมันก็คงจะอร่อยแหละไม่อร่อยมันจะมากินกันเลย เราต้องพ่นยาอย่างเงี้ยหมดเลย เหนื่อย เนี่ยดูเลย กินกันสนุกสนานกันไปเลย <laughs> กัดยอดด้วยนะ กัดยอดแล้วก็กินยอดเนี่ยดูนี่ เต็มไปหมดเห็นไหมฮะ เยอะแยะมากมายเลย เห็นไหมโอ้โห กินกันแบบสนุกสนานกันไปเลยมันไม่มีอะไรกินหรือยังไงงงกับมันเหมือนกันนะ งงเหมือนกันมันไม่มีอะไรกินหรือมันยังไง มันอดอยากกันขนาดนั้นเลย เอา ก็ต้องอย่างนี้แหละนะฮะก็พูดง่ายๆว่า เขากินกันเราก็ต้องมาป้องกันเขาหน่อย ถ้าเราไม่ป้องกันเขามันกินของเราหมดจริงๆไม่เหลือ อย่างน้อยมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะเพื่อนๆคนไหนที่รู้ว่ามันมียาอะไรที่สามารถที่จะ ช่วยได้เนี่ยนะคอมเมนต์บอกหน่อยนะ ทั้งๆที่พ่นไปแล้วรอบนึงนะตอนหัวค่ำเนี่ยนะถ้าเราดูดีๆเดี๋ยวเขาจะตกลงมาเห็นไหมฮะ แม่เขาก็จะบินหนีนะ เขาก็จะบินหนีพ่นไปพักหนึ่งเขาก็จะเริ่ม รู้ตัวแล้วว่าเฮ้ย มันเอาอะไรมาพ่นกูวะ <laughs> อยู่ไม่รอดแล้วเว้ยอะไรประมาณนี้นะฮะ โอ้โหมากินกันหมดเลย ต้นไม้เรามันจะโตได้ยังไงอย่างเงี้ยไม่โตหรอกครับ เล่นกินกันจนหมดอะใบเบยเรียบเลยไม่เหลือเลย ยอดเยิดหายหมด เต็มไปหมดดูดิ เนี่ยเต็มไปหมด พอพ่นไปเขาก็โดนยาเขาก็รู้สึกนะเขาก็รู้สึกบ้างแหละว่า เขา มันเกิดอะไรขึ้น ตั้งที่พ่นแล้วพ่นอีกพ่นแล้วพ่นอีกนะไม่ใช่ว่าเพิ่งมาพ่นนะ ผมพ่นตั้งแต่เมื่อเย็นนะรอบนึงแล้วนะจะบอกให้ เนี่ยพอพ่นไปก็เขาก็หนีไปหมดนะครับ โดนยาเขาก็ไปนู่นไปนี่ไปตามเรื่องเขาแหละ ต้องพ่นทุกวันเลยเหรอ <laughs> พ่นวันเดียวเอาไม่อยู่เหรอ ต้องพ่นทุกวันนั่นไง โอ้เสร็จเลยอย่างนี้ ไม่ต้องทำอะไรกันละ มานั่งพ่นยาอย่างนี้ก็เสร็จเลยดิ ลืมไปนะฮะช่วงหัวค่ำผมก็ลืมไปว่า ลืมพ่นยา คือพ่นไปรอบนึงแล้วแหละกะว่าเดี๋ยวดึกๆจะมาพ่นอีกรอบนึง พอมาพ่นปุ๊บเจอตัวอีกอย่างเงี้ย เนี่ยไอ้ต้นเนี้ยตอนนั้นน่ะที่ผมพ่นตั้งแต่เมื่อ 4-5 วันที่แล้วเนี่ย พูดง่ายๆถ้าไม่ได้พ่นนะ โอ้โหเต็มไปหมดเลยพูดง่ายๆแล้วก็แปลกจริงๆไอ้พวกเนี้ยมันไม่กินต้นใหญ่ๆนะมันมากินแต่ต้นเล็กๆอย่างเงี้ยต้นใหญ่ๆเดี๋ยวจะให้ดู ต้นอย่างเงี้ยที่มันมีลูกมะม่วงอยู่เนี่ย มันก็ไม่กินนะเห็นไหมฮะให้ดูนะ เนี่ย มันก็ไม่มากินเลยนะ เพราะมันไม่มียอดอ่อนหรือเปล่า ทั้งที่ลูกเต็มไปหมดเลย เนี่ยก็ไม่มียอดอ่อนอ่ะมันไม่มากิน ไอ้ต้นเนี้ยโอ้โห ลูกนี่ ปีนี้ได้หลายร้อยลูกเลยแหละนะฮะอย่างน้อยๆไม่ต่ำกว่าเป็นร้อยนะครับลูกเยอะมาก ใส่ปุ๋ยรดน้ำเต็มที่ปีนี้เลยออกมาเยอะมากเลยได้กินแน่นอนลูกใหญ่ๆแล้วเนี่ย เยอะมาก ดกยันดินน่ะ ดูดิ <laughs> ดกยันดิน เนี่ยตรงนู้นนะห้อยดินเลย เห็นไหมฮะ เนี่ย ลากดินเลย ดกมาก <laughs> เป็นร้อยนะครับต้นนี้เอาอย่างนี้พูดง่ายๆเลยว่าต้นใหญ่เขาไม่กินเห็นไหมก็ไม่มีมากินเลยนะ แต่ต้นเล็กไม่ได้ต้นเล็กเผลอไม่ได้เลยเว้ยเฮ้ยอะไรวะ อันนี้ลูกใหญ่นะลูกเท่าแบบ ดูดิ ใหญ่มาก ซื้อมาวันนี้ซื้อมาอีก2ต้น ต้นละ 400-500 บาทเหมือนกันนะเขาบอกว่าซื้อต้นเล็กไปก็ เสียเวลาปลูกนานเป็นปี2ปีฝ่าจะได้กินลูกซื้อต้นใหญ่ไปเลยดีกว่า <laughs> ก็จริงของเขาแหละ เราก็ซื้อเวลาเขาเรียกว่าซื้อเวลาเนี่ยนะครับโดนยาไปก็ไปหมดนะ อันไหนที่เกาะอยู่ก็ ไม่รอดอะเดี๋ยวก็ตุย ก็ยังงงมันมาจากไหนของมัน มันไม่กินต้นใหญ่กินต้นเล็กและอีกอย่างหนึ่งมันไม่กินใบแก่แล้วแหละมันอาจจะกินใบอ่อนเพราะว่าใบอ่อนเนี่ยก็คือมัน น่าจะหอมหวานอะน่าจะอร่อยของเขาแหละนะฮะ เอาไป พอละ เสร็จเลย อย่างนี้ คือพูดง่ายๆว่า ต้องพ่นเขาอยู่ เกือบทุกวันใครมียาตัวไหนดีบอกหน่อยนะ